เพื่อนหนูท่องไล่แล้วแต่มันก็ไม่ไป
เหรอเออไงต่อ
หนูถ่ายไว้หนูเจอเงา ใหญ่มาก
แม่นยังไง
ยืนทำแบบเนี้ย
อ่ะ
แล้วก็มือเข้าปากไม่รู้ทำอะไร
เหรอที่ไหนอ่ะ
แล้ว พอเปิดไฟไม่เจอเลย
เออเออเออที่ไหนที่ไหน
แล้วแม่เพื่อนก็มาบ่นหนูว่าหลอกผีหลอกอะไรกัน
อ๋อ
แล้วแม่เพื่อนแล้วเพื่อนหนูก็โดนอะไรทิ่มเท้าไม่รู้ แล้วแม่เพื่อนก็มาโทษหนูว่า อย่ามาหลอกวงหลอกผีนะมึงเดี๋ยวมึงโดน
อืม
แต่หนูไม่ได้หลอกหนูจะพูดว่าเดี๋ยวให้ดูหลักฐานเอาไหมล่ะ
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย
ที่บ้านนานี้
เหรอ เป็นคนแก่เหรอ
หนูเจอหนูยังกล้าเข้าเลย
เขา เขาพูดอะไรเปล่า
ฮะ
เขาพูดอะไรไหม
คนแก่เหรอ ไม่เขาเงียบเงียบ
เขาเงียบๆไม่ได้พูดอะไรเหรอ
ไม่พูดเลย
เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายหัวโล้นๆ
หัวโล้นด้วย
ชุดสีดำ
โอ้
กางเกงสีดำ
โห ยืนเฉยๆเขายืนเฉยๆเหรอ
เชตอนเหมือนเชตอนเลยตัวสูงอะ
เหรอเขาไม่ได้ทำอะไรเหรอ
ไม่ เพื่อนหนูท่องภาษา บทไล่อิสลามอะแต่
อืม
ไม่ออกพี่เบิร์ต
อืมอืม
คือ อันนั้นแหละทำอะไรไม่ได้เลยที่เพื่อนหนูท่อง
อืม
ทำไม่ได้
เออ
แล้วหนูบอกว่าหนูจะเข้าไปปราบเองเพื่อนบอกว่าไม่ต้อง แต่เพื่อนไล่เอง
เนาะ
ไล่ยังไงก็ไม่ออก
แล้วผีเขาอยู่ในห้องอะไร
จนกว่าหนูจะเดินเข้าไปคนเดียวแล้วเพื่อนหนูอยู่ข้างนอกหนูเดินเข้าไปหนูไปดู
เออ หายเลย
ปรากฏ ไฟติดเอง
อุ้ย ไฟติดเองด้วย ไม่มีใครอยู่เลยนะในห้อง
ไม่มีใครอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ติดเองเลย
เหรอ ฮะโทรศัพท์ติดเอง ติดยังไงอ่ะ
มันดังติ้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 ง
เออ
สองสามรอบ
เออ
เพื่อนหนูก็เลยโยนโทรศัพท์ทิ้งเลย
โอ้โทรศัพท์ไม่แตกเหรอ
มาแตกใส่ไอ้อะไรนะ เคสหน้าจอที่กันค้อนที่กันตกกันค้อนทุบอ่ะ
อืม
นั่นแหละ